สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 ปี เดือน 7 ปี 2568 นะครับ วันนี้ก็นำเอาพระชุดนี้นะครับมาให้ดูนะครับ มี 3 องค์มาให้ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง แต่ก็เป็น พิมพ์วังนะครับ พิมพ์ ช่างวังนะครับที่แกะนะครับ แกะแม่พิมพ์ให้นะครับเนี่ย จะมาให้ดู3องค์นะครับ มีมาให้ดู3องค์นะสวยมาก ทรง โหลึกมากนะครับ ลึกมากทรงลึกมากเห็นไหมครับ เหมือนก็จะมีหน้ามีตาด้วยนะองค์นี้นะ เนี่ยครับ แล้วจะมีองค์ที่3นะครับเนี่ยนี่ครับเห็นไหมครับ เนื้อท่านจะแตกลายสังคโลกนะครับ แตกลายสังคโลกแตกลายงานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มันเงามากเลยนะ เนี่ยเป็นพระ ชุดนี้นะครับ3องค์นี้จะเป็นเหมือนกับพิมพ์คล้ายๆกันเลยนะครับ พิมพ์คล้ายๆกันเลย เหมือนกับว่าเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ น่าจะเป็นหลวง ศิษย์อะไรประมาณนี้แหละ ที่เป็นช่างแกะนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ ก็ดูกันนะครับว่าพระเป็นยังไงนะครับเนี่ย แต่ผมให้ดูนะครับเป็นพระพิมพ์ใหญ่ชายจีวรหนานะครับ เนี่ยจะมีเหมือนกับว่าจะมีหูข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยแล้วก็เกศนะครับ เกศจะถลดซุ้มนะครับไม่ทะลุนะครับ เนี่ย เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นของวัดระฆังนะครับ เดี๋ยว ผมซูมให้ดูนะครับ เนื้อหาว่าท่านเป็นยังไงนะครับโอ้โหดูแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ สวยมากเลยนะครับ เนี่ย พระที่สวยมากเลย เนี่ย ให้เพื่อนๆดูทรงพิมพ์นะครับ โอ้โห สวย เนี่ย ด้านหลังนะครับ สวยมาก ด้านข้าง เนี่ย เป็นพระยุคปลายนะ พระชุดนี้เป็นพระยุคปลายนะครับ เป็นพระยุคปลายนะครับ เป็นพระแบบ ยุคปลายเลยแหละน่าคงจะอยู่ประมาณปี 2411 นี่แหละครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ สวยไหม พิมพ์นี่ทรงลึกมากนะครับ เป็นช่างวังหลวงนะครับ ที่แกะแม่พิมพ์ให้นะครับ แต่ว่าเป็น แปลว่าเป็น มวลสารของท่านนะ เป็น เนื้อหาของท่านเป็น วัดระฆังนะครับ เป็นสายวัดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะครับ องค์ที่แรกนะ ซูมให้ดูเนื้อหาของท่านเลยนะครับ เป็นยังไง โอ้โห ส่วนผสมของเนื้อหาของท่านก็คงจะเป็น เหมือนเดิมนะครับเป็น เนื้อโอ้โหนี่เป็น เฮ้ย อันนี้เป็น พิมพ์ที่เขานิยมเลยนะเนี่ย โอ้โหเป็นพิมพ์ที่พวกเซียนนิยมกันนะครับ ที่ผมสังเกตที่เกตนะครับเนี่ย ที่สาวท่านนะ เนี่ย ด้านนี้นะ ขึ้นมาแบบนี้นะนี่แหละ พิมพ์ที่เขานิยมกันเลยนะเนี่ย เหมือนว่าหน้าตาท่านจะออกมานะเห็นไหม เนี่ย เนื้อหาท่านก็จะเป็นส่วนผสมนะจะมี กล้วยข้าวสุกเหมือนกันนะครับกล้วยข้าวสุกของพุทธคุณของท่านนะ แล้วก็คงจะมีเกสร108อะไรประมาณนี้แหละ ที่เป็นมวลสารของสมเด็จปู่ท่านแล้วก็ มีหลักๆก็เป็น เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเป็นปูนเปลือกหอยนะเนี่ย เป็นพายุปลายนะครับ โอ้โหพระชุดนี้ ตอนแรกๆผมก็มองไม่เห็นนะแต่ตอนนี้เห็นแล้ว เยอะมากนะครับเป็น เหล็กไหลนะครับเห็นไหมเป็นเม็ดดำๆนะเม็ดดำๆเล็กๆนะเหล็กไหลทางนั้นนะครับเพื่อนๆไม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับก็คงจะแรงด้วยนะพระองค์นี้นะ โอ้โห นี่เห็นไหม เหล็กไหลเต็มไปหมดเลย โอ้โห สวยมาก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  นี่เลยนะครับเพื่อนๆ เหล็กไหลเยอะมากเลยเห็นไหมแตกลายสังคโลกนะครับแตกลายสังคโลก ก็จะแตกลายงาแตกลายสังคโลกนะครับเพื่อนๆดู โอ้โห อันนี้เป็นกลุ่มที่แบบว่าเป็นพิมพ์สุโขทัยประมาณนี้แหละ เนี่ย เห็นไหมเหมือนก็ไม่มีหูข้างหนึ่งนะครับหูข้างนี้ไม่มีนะ เหมือนก็จะท่านจะเอาทรงของพระ อะไรนะ พระแก้วมรกตนะเนี่ย แก้วมรกตมาใส่นะนี่ผมให้ดูแล้วนะครับว่าพระแก้วมรกต3พระองค์นะ3ฤดูนะ ถ้าไปดูนะมีหูข้างเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ย สวยมากนะเนื้อหาท่านโหความเก่านะ โอ้โหเพื่อนๆดูเลย นี่แหละครับพระแท้ๆต้องดูแบบนี้นะครับ อย่าไปชี้ตำหนิโอ้โหนี่เส้นพุทธคุณท่านผุดออกมาจาก เนื้อท่านทะลุไปทางโอ้โหด้านอีกด้านหนึ่งเลยนะ ให้ดูนะ เห็นไหม เส้นพุทธคุณท่าน เส้นเหล็กไหลเนี่ยเขาที่บาง พอฟ้าท่านบอกว่าเป็นเส้นเหล็กไหลนะ เนี่ย ทะลุออกมาจากเนื้อ นู่นออกมานี่ขึ้นมาเลย เห็นไหม ออกมาด้านนี้เดี๋ยวก็จะยาวออกไปยาวออกไปนะเนี่ย โอ้โหสวยมากเลย เนี่ยพระแบบที่พระแท้ๆนะครับเพื่อนๆต้องดูนะ ลักษณะพระแท้ๆเป็นยังไงแล้วก็ไปหานะ เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห มัน เก๊ออกมาเยอะมากนะครับเพื่อนๆเก๊ออกมาเยอะมากก็ระวังตัวด้วยนะครับ โอ้ละ400-500ก็แพงอยู่นะครับถ้าโดนพระเก๊นะครับ โอ้นี่ซุ้มกอนะครับชัดเจนนะนี่ซุ้มกอเลย เนี่ย นี่ด้านข้างนะครับด้านข้างของท่านนะ โอ้โห เพื่อนก็ พุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ทั่วจักรวาลเลยนะครับเท่าโอ้โห คุมทุกด้านนะครับ เมตตามหานิยมคงกระพันชาตรี โอ้โห เสน่หา เยอะมากนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันคุณไสยป้องกันผี มีหมดเลยนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็ต้องไปหามาเก็บไว้ครอบครองนะครับให้ลูกให้หลานนะครับ ถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับแต่ก็อย่าไปเยอะกับลูกหลานนะครับ หาเองก็ได้นะครับลูกหลานอ่ะ บางคนก็เอาเก็บไว้ให้ก็ไป ให้เซียนดูเซียนก็ตีว่าเก๊โยนทิ้งไปด้วย เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเหล็กไหลเยอะมากนะเหล็กไหลเยอะมากสีดำๆนั่นแหละเหล็กไหลนะเห็นไหม เม็ดดำๆใสๆแล้วเหล็กไหลทั้งนั้นนะครับโอ้โห หายากนะพระแบบนี้นะ พระแบบนี้หายากสมบูรณ์แล้วก็สวยมากและพิมพ์ทรงโอ้โห เนื้อหาท่านยังอยู่ครบเลยโอ้โห เนี่ยมวลสารของท่านเม็ด ผงพุทธคุณของท่านเยอะมาก สีขาวนั่นนะครับ เห็นไหม เหล็กไหลเต็มไปหมดอ่ะ โอ้โห สวยนะครับถ้าใครบอกว่าสวยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โห นี่นะ ถ้าเอากล้องขยาย กล้องนี้มาใส่ไปอีกเห็นไหม โหไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นเลย ไม่เห็นหาอะไรเลยนะเนี่ย โอเคเอาแบบนี้ดีกว่านะ เห็นไหมเนื้อท่านนะ ต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ เนื้อความเก่า ตรงพานะ โอ้โห นี่ลึกมากเลยโอ้โห แขนท่านม้วนลงไปโอ้โหลึกขนาดนั้นเลย โหดมากเลยนะสวยมากนะ โอ้ย นี่นะพระแท้ๆนะโอ้โห สวยสวยสวย <laughs> สวยมากเลยนะเนี่ย โอ้โห เนี่ยแบบที่ ชอบนะครับเนี่ยสวยนะ นี่แหละครับ โอ้โห อันนี้เป็นเนื้อปูนปลวกหอยนะครับแก่เนื้อปูนปลวกหอยกล้วยข้าวสุก น้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับจะมีน้ำมันตังอิ้วแล้วก็ น้ำอ้อยเคี่ยว น้ำผึ้งนะ โอ้โห นี่แหละโอ้ยสวยจัด เนี่ย โอ้โห ใครเห็นแบบนี้นะเก็บได้นะครับเก็บได้นะสวยมาก เนี่ย โอเคนะครับองค์ที่แรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ ให้ดูองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนี่องค์ที่สองคล้ายๆกันเลยนะ องค์ที่สองคล้ายๆกันเลย เหมือนว่าแม่พิมพ์เดียวกันนะนี่ให้ดูนะ ซูมออกกันนะเนี่ย คล้ายๆกันเลยนะครับเป็นกลุ่มแบบ พระ พิมพ์สุโขทัยนะครับโอ้โห ดูเลย สวยไหม ไม่ใช่พิมพ์เดียวกันนะ ไม่ใช่พิมพ์เดียวกันนะ พิมพ์เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่บล็อกเดียวกันนะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ชายจีวรหนานะครับนี่พิมพ์ใหญ่ชายจีวรหนานะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันกับพระองค์นั้นเลยนะครับเนื้อหาของท่านนะ โอ้โหเอาซูมให้ดูนะครับว่า เนื้อท่านจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ โอ้ยดูอันนี้ก่อนเลยก็ได้นะ <laughs> สวยมากเลยนะ เป็นพายุปลายนะครับโอ้โหดูเกศของท่าน โอ้โหพายุปลายนะครับเนี่ย สวย แก่น้ำมันตังยูนะครับน้ำมันตังยูน้ำอ้อยเคี่ยวนะเนี่ย แล้วก็ ปูนปวกหอยนะครับแตกลายสังคโลกเลยนะเนี่ย เนี่ยสวยมาก ด้านข้างนะ เห็นไหมด้านข้างเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับด้านหลังเหมือนกันเลย ด้านหลังก็ เหมือนกับองค์ที่แรกเลยนะครับเนี่ย นี่แหละโอ้โห มาซูมให้ดูนะครับซูมเข้าไปดูอีกนะครับว่า เนื้อท่านจะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีกล้องใหญ่สูงก็ ดีนะครับที่ จะได้เห็นเนื้อมวลสารท่านละเอียดกว่านะโอ้ย มีเกสรดอกไม้ด้วยนะครับพระองค์นี้นะ เนี่ยเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะเกสร108ของท่านนะเห็นไหมแตกเหมือนกันเลยนะครับ หดเหี่ยวแตกลายเหมือนกันเลยนะครับนี่ เม็ดพระธาตุขึ้นมาเสด็จใหม่แล้วเนี่ยสีขาวๆนะ เนี่ย เห็นไหม สีดำๆนะครับเนี่ยโอ้โหเหล็กไหลเยอะมากเลยเต็มไปหมดเลยองค์พระท่าน โอ้ยดูร่องๆนะครับ เห็นไหม พื้นเหรียญของท่านนะพื้นพระเหรียญพระนะ จะไม่เรียบนะ เนี่ย โอ้โหเนี่ยแขนของท่านสมม้วนเข้าไปข้างในเลยนะ โอ้สวยมากเลย ไอ้ที่ว่าเขาเรียกกันว่าเนื้อสากลนิยมนะครับเนี่ยเป็นเนื้อเกสรดอกไม้นะครับ เป็นเนื้อเกสร108แล้วก็ เป็นเนื้อปูนปลวกหอยด้วยนะครับผสมเนื้อปูนปลวกหอยนะ นี่เลยนะครับเพื่อนๆดู โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงนะพระแบบนี้นะสวยมากเลย เนี่ยเหล็กไหลเยอะมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหดำๆมืดๆอะ เหล็กไหลทั้งนั้นนะครับ ดูโอ้โหเม็ดเบิ่มเลย อุ้ย มีซุ้มกอไปด้วยนะครับเนี่ย โอเคอันนี้ดูด้านข้างนะ โอ้ยเพื่อนๆดูเลยนะ สวยมากเป็นพายุปลายนะเป็นพายุปลายเลยนะพระชุดนี้นะครับ พระชุดนี้เป็นพายุปลายนะ ด้านข้างนะอ๋อนี่สวย เนี่ย พายุปลายนะครับสวยมากนะ ผมก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรสักอย่าง เพราะว่า ดูที่องค์พระนะครับพระแท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ดูนะมวลสาร สวยมาก เนี่ย โอ้ยวัดระฆังนะเนี่ย ทำน้ำมนต์ได้นะครับพระสมเด็จวัดระฆังทำน้ำมนต์ได้หมดทุกองค์นะครับ เนี่ยนอกจากที่จะมีหมึก แล้วก็ ถ้าจะไปทำน้ำมนต์ถ้าไม่มีจริงนะหมึกนะเอาไปล้างให้มันออกนะเอาล้างหมึกออกก่อนนะแล้วก็ค่อย เอาไป ทำน้ำมนต์นะครับเนี่ยไม่งั้นก็ดื่มน้ำหมึกเข้าไปนะ เนี่ยเห็นไหมเม็ดเหล็กไหลเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อปูนเปลือกหอยเลย เม็ดเหล็กไหลเยอะมากอันนี้ด้านหลังนะ ผมพุทธคุณของท่านโอ้โห ดูนะ สะออนนะเนี่ยโอ้โห สวยมาก สวยสวยจัดเลย เนี่ย อันนี้ก็เป็น วัดระฆังนะครับวัดระฆังอย่างนะครับยุคปลายนะ ให้ดูนะ สวยมากเลย โอเคนะครับองค์ที่สองก็ผ่านไปแล้วนะครับให้ดูองค์ที่สามนะ องค์ที่3เนื้อมวลสารก็คล้ายๆกันนะครับเนื้อมวลสารคล้ายๆกันนะครับ ทรงพิมพ์ก็คล้ายๆกันนะ โอ้ฝนจะตกนะ แต่ว่า พระองค์นี้จะแตกลายสังคโลกแตกลายงาเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับเป็นแตกลายงาเลยนะ ดูนะครับว่าพระซูมให้ดูนะว่าพระเป็นยังไงนะ นี่นะ เนื้อหาท่านนะ ใช่ไหมเนื้อเหมือนกันนะใช่ไหมเนื้อเหมือนกันเลย แต่พระองค์นี้คงจะเก่ากว่าพระชุด2องค์นั้น นะครับ ประมาณ 2-3 ปีนี่แหละถ้าจะว่านะ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ซุ้มก่อนะนี่ซุ้มก่อนี่ซุ้มก่อ นี่ เห็นไหมเราดูนะเนื้อ องค์นี้จะเก่ากว่า เห็นไหม อันนี้จะแตกลายแตกลายงาเลยนะเห็นไหม เนื้อมวลสารเหมือนกันนะ มีเหล็กไหลมีอะไรโอ้พุทธคุณท่านเห็นไหมครับ แต่ก็แตกเยอะกว่านะเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่แหละ เรามาวิเคราะห์ยังไงนะครับ กาลเวลาของ พระนะครับเห็นไหมเนื้อเหมือนกันนะ นี่ทรงพิมพ์ก็เหมือนกันอีกด้วยเห็นไหม นี่พิมพ์เดียวกันน่ะ นี่เลยนะครับเพื่อนๆดู โอ้ย สวยนะครับ นี่เนื้อท่านจะแห้งกว่าพระสององค์ที่ผ่านมานะ พระองค์นี้เก่ากว่านะ เนี่ย ท่านดูนะ สวยมาก ดูด้านข้างด้านข้างด้านข้าง โอ้ ชั้นเป็นชั้นเลยนะ ด้านข้างนะครับไม่เหล็กไหลเยอะนะ เพื่อนดูนะ หาพระแท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนนะ วัดระฆังนะเพื่อนๆเก็บไปเลยหาได้เก็บเลย อย่าไปกลัวว่าพระท่านจะไม่มีราคานะ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับเพื่อนๆดูนะราคาของพระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จที่สมเด็จปู่ท่านได้ปลูกเสกนะครับทั้ง สายวังแล้วก็สายวัดนะครับ วัดบางพรมอะไรนี่แพงมากนะครับจะแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับ เนี่ย แต่ก็มันก็ราคาก็สมควรนะครับสมควรจะแพงนะ เนี่ยเพราะว่า พุทธคุณท่านแรงมากสูงด้วย นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นด้านข้างนะ แต่ยังไงนะครับเพื่อนๆก็ดูนะครับว่า ภาพเป็นยังไงนะของผมแล้วก็เห็นชัดๆแบบนี้ก็ลองไปหาดูนะครับหา ลงสนามแล้วก็หาเลยนะครับเห็นไหมเหล็กไหลเยอะมากเลย เนี่ย นี่เลยครับ ไม่ต้องเอากล้อง 10x ไปดูก็ได้นะครับเอากล้อง แบบของผมนะ แต่นี้เป็นโทรศัพท์ธรรมดานะครับที่ผมถ่ายนะ เป็นกล้องธรรมดานะแต่ว่าผมเอาอะไรโหมด macro นะครับ macro ถ่ายนะครับ นี่สวยนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็น <laughs> กล้องยี่ห้อ โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรนะครับXiaomi นะครับ Xiaomi นะครับ 11T นะตัวของผมเนี่ยโคตรเก่าเลยนะ <laughs> โคตรเก่าเลยยังสวยขนาดนี้นะก็ภาพก็โอเคนะครับ ก็ดูได้นะครับ ถ้าตอนนี้ก็โอ้โห Xiaomi 15แล้วครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยาก จะให้ ผมทำคลิปแบบ สวยๆใสๆก็ <laughs> บริจาคมาด้วยนะครับบริจาคซื้อXiaomi 15T มาให้ผมนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับถ้าใคร มีเงินมีอะไรให้ บุญกุศลนะครับแต่มันแพงมากนะครับโอ้โห 3-4 หมื่นนะไม่อยากจะซื้อเลย เนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่ใช้ทำอะไรนะ ทำแค่ดู YouTube ยูเฟซแล้วก็ ถ่ายคลิปเท่านั้นนะครับเนี่ยองค์นี้พระองค์นี้เห็นไหม จะเก่ากว่าพระสององค์นั้นเนี่ยเนื้อหาเหมือนกันนะนี่ผมให้ดูเลยนะ แตกต่างกันยังไงเนี่ยเห็นไหม เราต้องดูที่ความแตกร้าวอะไรนะเห็นไหมยุบย่นเห็นไหม นี่ยุบเยอะกว่านะเห็นไหมนี่เนื้อเดียวกันนะเห็นไหมอันนี้ไม่เท่าไหร่เห็นไหม ยังตึงนิดหน่อยนะแต่ว่าอันนี้ยุบมากเลยเห็นไหม นั่นดูอันนี้ก็พระองค์นี้นะสร้างก่อน พระ องค์นี้นะ สร้างก่อนพระองค์นี้แน่นอนนะเห็นไหม เนี่ย นี่แหละ นี่นะครับเพื่อนนะ ก็ พระสามองค์นี้ก็สวยมากนะ สวยแบบสวยเลยแหละ เนี่ย ขอดูให้ดูนะให้ดูแบบนี้นะครับเพื่อน เห็นไหม สวยแบบสวยเลยนะครับ เนื้อเดียวกันนะ เนี่ย แต่สร้างแค่ วาระแค่ปี2ปีห่างกันเท่านั้นแหละครับเนี่ย ใช่ไหมเพื่อนนะดูนะ องค์นี้สวยมากเลยองค์นี้แบบโคตรสวยเลย ที่สำหรับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่น รู้เห็นยังไงนะ นี่แหละ นี่ ไม่งั้นถ้าหาใครอยากคอมเมนต์มาก็ได้นะครับวันนี้ องค์ไหนสวยกว่ากันนะอันนี้องค์หนึ่ง อันนี้องค์ที่สองอันนี้องค์ที่สามนะครับ พิมพ์ พิมพ์ number มาก็ได้นะครับ ว่าองค์ไหนสวยกว่ากันนะครับแต่ว่าสำหรับผมว่าสวยทุกองค์นะ สวยทุกองค์แต่ถ้าให้ผมเลือกนะต้ององค์นี้นะ มันแตกแบบโอ้แตก เนื้อท่านแตกแบบลายสังคโลกแบบละเอียดมากนะครับสวยมาก นี่แหละ ก็พระแบบนี้นะครับก็ เก็บได้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นช่างวังหลวงนะครับที่สร้างให้นะครับ ที่แกะแม่พิมพ์ให้สมเด็จปู่ท่านเป็น พระที่เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรหนานะครับเนี่ย เอาไปประกวดได้เลยนะครับแบบนี้นะ ก็ยังไงก็ถ้าใครอยากจะเช่าพระกับผมก็ได้นะครับแบ่งปันไป แบ่งปันให้ได้นะครับ เนี่ยก็ ยังไงก็ถ้าอยากจะคุยอะไรก็ add ไลน์ผมมาได้นะครับ add ไลน์ผมมาได้นะครับแล้วก็คุยกันได้นะครับ เนี่ยหลายท่านก็ได้เช่าไปแล้วนะครับ เนี่ย มาคุยบางท่านก็ add มาคุยเท่านั้นไม่ได้เช่าอะไรนะครับก็มาคุยกันได้นะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้หมดนะครับผมก็ มาดูที่แบบว่าองค์พระท่านเป็นยังไงเท่านั้นนะครับก็มาบรรยาย ตามนั้นนะครับเนี่ย ก็ผมก็ไม่ได้เป็นคนช่างพระนะครับ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็สันนิษฐานวิเคราะห์แล้วก็ดูคลิปอาจารย์หลายๆอาจารย์นะครับเท่านั้นนะครับว่า พระท่าน ลักษณะเป็นยังไงนะครับแท้เก๊เป็นยังไงนะครับ ก็ยังไงก็ถ้ามีกล้องขยายสูงก็คงจะดีอีกด้วยนะครับแต่ผมก็มีกล้องขยายสูงที่จะดูเนื้อหาของท่านว่าวิเคราะห์ได้ว่า เนื้อเป็นเนื้อแท้แล้วก็เก่าแท้จริงๆนะครับ เป็นพระแท้นะ ยังไงผมถ้าใครเล่นพระแบบสายวิทยาศาสตร์ที่ อธิบายได้นะครับอธิบายเก๊แท้ได้ก็ผมแนะนำนะครับซื้อกล้องขยายสูงมาสัก อันนะครับ อย่างผมนะมีกล้องแค่ ผมซื้อมา800กว่าบาทเท่านั้นนะครับเป็น อะไร 1000x เท่านั้นนะครับ แต่หลายท่านนะครับเป็น ซื้อมาแบบโอ้โห 5,000 10,000 30,000ประมาณนี้นะอันนั้น เป็นกล้องที่ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะดูละเอียดได้เยอะมากแต่ว่าผมมีพระ คุ้นกับพระเยอะมากแล้วก็ ผมดูแป๊บเดียวผมก็คงจะรู้ว่าเป็นพระแท้ไม่แท้ทันไม่ทันนะครับ เนี่ยครับบางทีก็ผิดพลาดได้นะครับไม่มีใครที่ไม่ผิดพลาดนะครับ เนี่ยครับ บางคนนะเรานะเกิดมาก็ผิดพลาดไปแล้วนะ <laughs> นี่นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ให้กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มารับชมนะครับ และติดตามผมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ